อย่าคิดว่าการปอกไข่สิง่ายเสมอไปเนาะค่ะ เพราะบางทีก็ปอกได้ยามง่ายก็ปอกเป็น แต่ว่ายามยากก็สิอยากสิหยำกินมันทั้งเปลือกเลยก็มีค่ะ
มื้อนี้สิมาบอกวิธีการปอกไข่ปอกกล้วยแบบใดคือให้ปอกไข่เข้าปาก บ่แม่นปอกจั่งใดคือให้ปอกกล้วยเข้าปาก
เออ เอาเข้าไป ทฤษฎีของเฮามื้อนี้ก็คือการนำไข่ต้มของเฮาไปแช่น้ำเย็นต้องแช่ทันทีหลังจากที่เฮาปิดไฟและเทน้ำร้อนออก
แต่
จากนั้นเฮาก็เดาะเดาะเปลือกไข่ออกแล้วเฮาก็แช่น้ำไว้ผลการทดลองก็คือว่าน้ำจะซึมเข้าไปในเปลือกไข่และทำให้การแกะเปลือกไข่นั้นง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ
เบิดปัญหาการแกะไข่ยากแกะแก้วออกเป็นกระต้อนกระแตนแกะเปลือกไข่ไข่ติดเปลือกเปลือกติดไข่มานำค่ะเจ้าก็แกะตามวิดีโอเลยนะคะ
มุ
แกะจุ่มแกะจุ่มลงไปในน้ำค่ะ แกะจนมันเบิดผู้ใดสิต้มโลก็แกะโลผู้ใดสิต้มเป็นสองโลก็แกะสองโลหรือว่าผู้ใดสิต้มตามงานวัดงานบวชงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่หรือว่าสิต้มไข่ฉลองความเป็นโสดก็ต้มไปเลยนะคะต้มไข่แก้บนต้มไก่บูชาโอ้ยมาเบิดมาทบทวนกันอีกรอบนะคะหนึ่งต้มไข่สุกสองแช่น้ำเย็นทันสามเดาะเปลือกไข่เสร็จแล้วแช่ลงไปในน้ำเพื่อว่าที่ให้น้ำซึมเข้าไปในระหว่างเปลือกไข่และไข่ขาวเพื่อให้ง่ายสำหรับการแกะค่ะ
ค่ะ ค่ะ มา ที่
อันที่จริงวิก็ลองมาหลายวิธีแล้วค่ะ ทั้งใส่เกลือทั้งใส่น้ำส้มสายชู มันก็บ่ work คือเก่าค่ะ ก็เลยได้คิดค้นวิธีนี้จากสมองอันปราดเปรื่องและเรื่องช้าของ <laughs> เออ ก็เว้าไป ผู้ใดอยากลองวิธีนี้ก็ลองไปทำตามเบิ่งนะคะวิก็ขอจบวิดีโอการปอกไข่บ่ปอกลอกไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ
ค่ะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ